การต่อต้านการทุจริต และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพุทธศักราช 2561 และแผนการปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ที่ได้กำหนดให้การผ่านเกณฑ์การประเมิน
ที่มีความสำคัญตามแผนปฏิรูปประเทศ แล้วก็ อาจจะมีการพัฒนาในด้านกฎหมายซึ่งเป็นที่มาของโครงการ
อภัยพันนีอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ และท่านเป็นคณะอนุกรรมาธิการ
อภิปรายหรือฟังการสัมมนาเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมจะต้องรู้จักท่านรองอะไรที่จะเป็นประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมบ้างนะคะแล้วอะไรที่จะเป็นการขัดกัน ต่อมาที่ถัดจากท่านรองอุทิศเนี่ยก็จะเป็นท่านรวมไว้อย่างไรบ้าง และมีคดีอะไรสำคัญที่ปปช.ได้เคยมีมติชี้มูล
จุดประสงค์ของการจัดงานวันนี้ก็เพื่อที่จะสร้างการมีส่วนร่วมและการรับรู้ของภาคประชาชนและก็เจ้าหน้าที่ของรัฐรวมถึง นิสิตนักศึกษานะครับรูปประเทศเนี่ยทางปปช.มีหน้าที่ต้อง ทำกฎหมายอยู่2ฉบับก็คือกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากและกฎหมายว่าด้วยการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมซึ่งในแนวทางการพัฒนากฎหมายเนี่ย คิดว่าภาคประชาชนหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอาจจะรับประโยชน์จากกฎหมายทั้งสองฉบับแล้วก็เสริมสร้างการรับรู้ของภาคประชาชนในการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตครับ
ก็ในการจัดโครงการครั้งนี้นะครับเราหวังผลสำเร็จครับก็คือนักเรียนนักศึกษาเยาวชนเนี่ยเขาได้รับการปลูกฝังว่าเขาจะรู้ว่าการทุจริตคืออะไร แล้วเขาจะต้องรู้ว่าการทุจริตนั้นเขาจะต้องไม่ทนต่อการทุจริต แล้วเขาจะต้องรู้ว่าการแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวมเป็นยังไง นอกจากนี้นะครับ นอกจากเยาวชนนักเรียนนักศึกษา เรายังมีครูอาจารย์ ซึ่งเป็นต้นแบบเป็นผู้บ่มเพาะเยาวชนเนี่ยจะเป็นคนที่ไปเผยแพร่ความรู้นะครับ แล้วก็สร้างนักเรียนนักศึกษาเนี่ยให้เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปครับ
ก็ตอนนี้ปปชเชียงรายเนี่ย มีเรื่องที่เข้ามาเรื่องร้องเรียนที่เข้ามาเนี่ยได้อยู่ระหว่างตรวจสอบประมาณ160กว่าเรื่องนะครับ160กว่าเรื่องเนี่ยต่อมาเนี่ย เราตรวจสอบแล้วมีมูล และก็อยู่ระหว่างไต่สวนข้อเท็จจริงอยู่อีกประมาณ50กว่าเรื่องนะฮะอยู่ประมาณ50กว่าเรื่อง แล้วก็อยู่ระหว่างที่จะเสนอคณะกรรมการปปชเนี่ยเพื่อชี้มูลความผิดเนี่ยก็อีกประมาณ4-5 เรื่องที่อยู่ระหว่างเราประชุมนะครับ เรื่องส่วนมากที่เข้ามาเนี่ย หลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของเรื่องจัดซื้อจัดจ้าง จัดซื้อจ้างคือหน่วยงานของรัฐไปซื้อของหรือหน่วยงานของรัฐไปดำเนินการ จ้าง ทำก่อสร้างนะฮะก่อสร้างถนนเป็นต้นนะฮะหรือก่อสร้าง ต่างๆเกิดขึ้นมาและมีการร้องเรียนขึ้นมาว่ามีการไปล็อกสเปคบ้างมีการฮั้วประมูลงานบ้างนะฮะหรือไม่ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสนอราคาบ้างนะฮะเรื่องแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะ นอกจากนั้นก็ จะมีเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติ อย่างเช่น บุกรุกที่หลวง บุกรุกที่สาธารณะนะครับ ก็มีมาประปรายนะครับที่ตรวจดูนะ ก็มีเรียกรับเงินอะไรบ้างนะฮะ เป็นเรื่องที่ร้องเข้ามาอยู่ก็ ทุกเรื่องก็ปปช.ก็กำลังตรวจสอบอยู่ครับ นะครับ เฟซบุ๊กจากอะไรต่างๆแล้วศูนย์นี้พอเห็นว่าจังหวัดไหนก็ให้จังหวัดนั้นลงไปดูพื้นที่สิ
อ๋อครับ อ๋อ
ลงไปแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านทันที
ครับ
ถ้าเรื่องไหนสามารถแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านได้ อย่างเช่นถนนก่อสร้างแล้วเป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับ
ต้องแจ้งหน่วยงานนั้นให้ไปดำเนินงานแก้ไข
ครับ
แต่ถ้าไปตรวจแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันมีการทุจริตขึ้นมา
ครับ
ต้องรับเป็นเรื่องร้องเรียนขึ้นมาทันทีนะแต่ถ้าสามารถแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านได้
อ๋อ ครับ
ให้ปปช.ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาก่อน
อ๋อ
แก้ไขปัญหาก่
ครับ
อนที่จะมีการรับเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องทุจริตแต่มันปัญหามันอาจจะเกิดจากสภาพการใช้งานไง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
คือ ทำไปแล้วแต่ปรากฏว่าการใช้งานเนี่ยบางทีใช้อย่างถนนเนี่ย
ครับ
ฝนตกลงมา
อ่าเสียหาย
ใช้สัญจรมามันเสียเป็นหลุมเป็นบ่อชาวบ้านไม่สะดวกในการใช้งานใช่ไหมฮะ
อ๋อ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 
ศูนย์ CC ก็มอนิเตอร์มาแล้วว่าเฮ้ยอย่างเช่นเชียงรายให้เชียงรายลงไปดูซิแล้วสามารถจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ได้ไหมเจ้าของพื้นที่ว่าให้ไปซ่อมแซมให้ไปปรับปรุงเพื่อให้ชาวบ้านใช้งานได้สะดวกขึ้นแทนที่เราจะรับเป็นเรื่องร้องเรียนเรื่องทุจริตบางทีมันไม่ได้ทุจริต
ครับ อ๋อ อืม
แต่มันเกิดจากสภาพการงานใช้งานตรงนี้นะฮะก็เลยต้องแก้ไขปัญหากับพี่น้องก่อน
ครับครับครับ
ครับผม